เด็กหญิงคนนี้มักจะไปที่ห้องเรียนเพื่อแอบดู สาวน้อยใช้ตะปูเป็นปากกา แผ่นไม้เป็นกระบานเขียน เด็กน้อยตั้งใจฟังการบรรยายมากกว่านักเรียนคนอื่นทุกคนในชั้นเรียน ตอนกลางคืน เด็กหญิงย่องเข้าไปในห้องเรียนเพื่อดูตัวอักษรที่เหลืออยู่บนกระบาน แล้วเรียนรู้ความรู้เหล่านั้นด้วยตัวเอง สาวน้อยคนนี้ชื่อจูเลีย ตื่นมาทุกเช้าจะยืนหน้าประตูมองเพื่อนไปโรงเรียน แต่พ่อของจูเลียเป็นคนหัวโบราณ เขาคิดว่าจูเลียไม่ต้องไปโรงเรียน วันรุ่งขึ้นครูกำลังสอนจดเลขแต่ไม่มีใครในชั้นเรียนตอบได้ แล้วคำตอบก็ดังขึ้นข้างนอก
Thirty minutes.
ครูตกใจรีบออกไปเรียกจูเลียให้เข้ามาในห้องเรียน แต่จูเลียรีบวิ่งไป เพราะพ่อของจูเลียเตือนว่าห้ามเธอไปโรงเรียน เมื่อก่อนแม่ของจูเลียไม่ไปหาเงินเพราะไปโรงเรียน ถ้าพ่อของจูเลียรู้ว่าเธอกำลังเรียนอยู่ เธอจะถูกพ่อทุบตี ชีวิตประจำวันของจูเลียคือการขายปลากับพ่อเพื่อหารายได้ ครูรู้เรื่องนี้จึงซื้อปลาของจูเลียมาให้หมด แล้วให้เงินแบงค์ใหญ่ ทันทีที่เธอรับเงิน จูเลียรีบหาเงินแบงค์ย่อยเพื่อทอนให้ครู จูเลียยอมรับว่าแอบมองครูสอนจึงรู้วิธีคำนวณ ครูตกใจมาก จากนั้นครูก็จงใจให้คำถามคณิตศาสตร์ยากๆแต่ไม่กี่วินาทีจูเลียก็ให้คำตอบที่ถูกต้อง เด็กที่ไม่เคยได้ไปเรียนอย่างจูเลียตอบได้ถูกต้องและเร็วมาก เมื่อเห็นอัจฉริยะอย่างจูเลีย ครูจึงตัดสินใจไปคุยกับพ่อของจูเลีย พยายามเกลี้ยกล่อมเขาให้จูเลียได้ไปโรงเรียน หลังจากที่พ่อจูเลียรู้ว่าลูกแอบไปโรงเรียน เขาจึงไปหาจูเลียอย่างรวดเร็วและจับผมและลากเด็กเข้าไปในห้อง แม้เด็กก้อนวอนยังไงพ่อก็ไม่เบามือ สองสามวันต่อมา จูเลียไปหาครูแล้วขอครูให้เธอเรียนอย่างลับๆ ได้ยินแบบนั้นครูก็รู้สึกเสียใจแต่ไม่อยากทำร้ายเด็กโดยไม่ได้ตั้งใจอีก ตอนคืนจูเลียจะมาเคาะประตูบ้านครู ครูสะเทือนใจมากเพราะไม่เคยเห็นนักเรียนหลงไหลในการเรียนรู้ขนาดนี้มาก่อน ดังนั้นครูตัดสินใจแอบสอนจูเลียตอนคืน นานแล้วจูเลียไม่มีความสุขอย่างนี้ ปากกาหนึ่งด้าม หนังสือหนึ่งเล่มสามารถเปลี่ยนโลกได้ จูเลียพูดภาษาอังกฤษได้ดีมาก ความพยายามของคนสองคนได้รับการเก็บเกี่ยว วันหนึ่งเมื่อจูเลียกำลังทบทวนบทเรียนจู่ๆข้างนอกมีเสียง ปรากฏว่าเป็นพ่อ เขาเดินเข้าไปในห้อง สงสัยว่าจูเลียกำลังเรียน เขายกกระเป๋าเดินทางขึ้นมาดู แต่โชคดีไม่เห็นอะไร จูเลียกลัวจนเหงื่อออก พ่อบอกจูเลียว่าวันหนึ่งความจริงก็ถูกเปิดเผย ในชั้นเรียนของจูเลียมีเพื่อนคนหนึ่งขี้คุย ไปฟ้องเรื่องจูเลียแอบไปเรียนให้พ่อเธอรู้ พ่อจูเลียเปลี่ยนสีหน้าทันที รู้สึกโกรธมาก จูเลีย จูเลีย เขาไปหาจูเลียที่บ้านครูอย่างดุร้าย จูเลียและครูกลัวจนหน้าซีด จูเลียรีบซ่อนใต้เตียง แม้ว่าพ่อจูเลียสอบถามยังไงครูก็ไม่ยอมรับเรื่องจูเลียเคยมาเรียนที่นี่ เมื่อพ่อจูเลียกำลังจะออกไปจู่ๆเผลอทำตุกตาหล่นบนพื้น สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นแน่นอน สิ่งที่รอเด็กหญิงอยู่คือการถูกทุบตีที่เจ็บปวดถึงขนาดนำหนังสือของจูเลียไปเผาหมด ตอนนั้นเพื่อนบ้านยังให้พ่อจูเลียข้อเสนอที่แย่มาก นั่นคือให้จูเลียที่เพิ่ง สิบสอง ขวบแต่งงานกับคนอื่น ทำอย่างนั้นจะมีเพิ่มอีกหนึ่งคนช่วยควบคุม นอกจากนั้นยังสามารถทำลายความคิดอยากไปเรียนของจูเลีย หนูขอร้องพ่อ หนูยังไม่พร้อมคลอดลูก หนูไม่อยากแต่งงาน สุดท้าย ไม่ว่าเด็กอ้อนวอนยังไง พ่อจูเลียก็ไม่เปลี่ยนใจ และจากนั้นช่วงเวลาสุดโหดร้ายในชีวิตของจูเลียเริ่มต้นที่นี่ วันรุ่งขึ้นเธอแอบหนีออกจากบ้าน วิ่งไปที่ฝั่งแม่น้ำ เธอใช้เงินขอคนพายเรือพาเธอออกจากที่นี่ แต่ทันใดนั้นพ่อจูเลียไล่มาถึง เธอซ่อนตัวใต้เรือแต่ถูกพ่อค้นพบและลากกลับบ้าน สุดท้ายเธอต้องแต่งงานกับลุงคนหนึ่ง ครูเห็นฉากนี้ช้ำใจร้องไห้ไม่ออก หลังจากแต่งงาน จูเลียเศร้าโศกวิ่งเข้าไปในป่า จูเลียรู้สึกสิ้นหวัง เห็นเชือกที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ เธอจึงพันรอบคอทันที เธอเลือกบอกลาโลกที่โหดร้ายใบนี้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ลุงที่แต่งงานกับจูเลียวิ่งไปหาพ่อเธอ ฟ้องเรื่องเขาเสียเงิน สามร้อย บาทซื้อเมียแต่เมียหายไปแล้ว ดังนั้นเขาบังคับพ่อจูเลียคืนเงินให้เขา ได้ยินดังนั้นพ่อจูเลียตกตะลึง เขาคิดว่าเพื่อนบ้านคิดหาวิธีนี้เพื่อช่วยเขา แต่ความจริงคือถูกเพื่อนบ้านหลอกเงิน เพราะโกรธมากเขาจึงต่อยไอ้เพื่อนบ้าน เขากลั้นน้ำตาไม่อยู่เพราะรู้สึกผิด วันหนึ่งทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันยืนดูทีวี พ่อจูเลียเห็นอย่างนั้นก็มาดู เขาเห็นคนในทีวีคือจูเลียที่กำลังเข้าร่วมการแข่งขันความรู้ระดับชาติปรากฏว่ามีคนอื่นช่วยเหลือเมื่อเธอฆ่าตัวตายในป่าและเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ รางวัลแชมป์ในการประกวดครั้งนี้เป็นของจูเลีย ครูเคยบอกว่าจูเลียเป็นความหวังของทั้งหมู่บ้าน เด็กหญิงคว้าแชมป์ได้จริงแล้ว ตอนนี้พ่อจูเลียเข้าใจทุกอย่างแล้ว รู้สึกผิดว่าตัวเองหัวโบราณเกินไป ขณะรับรางวัล จูเลียเล่าว่าเธออายุเพียง สิบสอง ขวบแต่ต้องทนทุกข์กับความโชคร้ายและความเจ็บปวด ในเวลานั้นทั่วประเทศ เพราะเรื่องราวของจูเลียก็สนใจเรื่องการศึกษาสำหรับสตรีมากขึ้น ต้องขอบคุณความพยายามของจูเลียที่เปลี่ยนการปฏิรูปการศึกษาของประเทศ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราคือจูเลียเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ปัจจุบันเธอเป็นครูแล้ว ได้รับทุนการศึกษาและกำลังบรรยายต่อหน้าทุกคน จูเลียยืนบนเวทีพูดว่าตัวเองไม่เคยลืมคำพูดของครู ปากกาหนึ่งด้าม หนังสือหนึ่งเล่มสามารถเปลี่ยนโลกได้ เรื่องราวของหญิงสาวคนนี้ได้สัมผัสถึงใจผู้คนนับไม่ถ้วนทั่วโลก ไม่ว่ายังไงความรู้ก็จะเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับเราเสมอ